ถ้าเธอคิดว่าเธอเป็นคนโชคดี กับถ้าเธอคิดว่าเธอคือความโชคดีของผู้คน หัวใจเห็นอะไรยิ่งใหญ่กว่ากัน สวัสดีวันอังคารทุกคน เอ่อ วันนี้เมื่อวานได้เกริ่นไปแล้วว่าวันนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ทำยังไงนะเราจะเป็นคนโชคดี ซึ่งอันนี้ต้องให้เครดิตอีก เพราะว่ามันน่าจะเป็นซีรีส์ของหมอฟ้าแหละ เพราะว่าฉันเมื่อวานฉันฟังหมอฟ้าแล้วฉันก็จดโน้ตมาไว้เนาะ แล้วก็ เอ่อ คำว่าเป็นคนโชคดีอะ ปลดล็อกอีกอันหนึ่งก็คือ ความอยากและคำว่าเป็น เราอยากเป็นคนโชคดี ฉันอยากเป็นคนโชคดีตลอดเวลา ฉันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่พอมันเข้าใจศาสตร์ของมันอย่างแท้จริงคือ อยากกับเป็นมันคนละอัน วันนี้ก็เลยจะลงดีเทลลึกหน่อย ลึกหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากฟังลึกกว่านี้ให้แนะนำไปฟังคลิปหมอฟ้านะคะ แต่ว่าอันนี้ฉันเป็นแบบเอามาย่อยให้พวกเธอฟังตามความเข้าใจของฉันนะคะ เขาบอกว่าการที่เราจะกลายเป็นคนโชคดีได้อะ เราต้องเป็นคนคนนั้นก่อน เราต้องเป็นคนคนนั้นก่อน ฉันจดโน้ตมา ฉันจดโน้ตมา แล้วมันเป็น keyword เป็นความโชคดีเท่ากับเป็นคนโชคดี keyword นะ วันนี้ เป็นความโชคดีเท่ากับเป็นคนโชคดี เดี๋ยวฉันจะขยายความให้พวกเธอฟังว่ามันแปลว่าอะไร เขาบอกว่า จักรวาลไม่ได้ให้สิ่งที่คุณร้องขอหรือสิ่งที่คุณอยาก จักรวาลให้ในสิ่งที่คุณเป็น แค่นั้นเลย เหมือนเอาเรื่องนี้มาแทรกนิดนึง ก๊อตจิรายุ เล่าให้ฟังว่าเวลาที่เรานั่งสมาธิ จินตภาพ นั่งสมาธิเพื่อ manifest ให้คิดถึงภาพที่เราต้องการแล้วซ้อมมัน ซ้อมเป็นคนคนนั้น อยากเป็นเศรษฐีใช่ไหม ซ้อมเป็นเศรษฐีด้วยการเช็คซิว่าถ้าวันนั้นฉันเป็นเศรษฐีแล้ว ฉันได้เงินในจำนวนที่ฉันต้องการแล้ว ฉันใช้ชีวิตแบบไหน อย่างก๊อตเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากที่จะเล่นละครกับคนคนนี้มาก เขาจินตนาการเลยว่าเขากำลังคุยกับคนคนนี้อยู่ แล้วสุดท้ายเขาก็ได้ เขาอยากที่จะรับรางวัลนี้มาก เขาก็จินตนาการว่าเขาขึ้นไปรับ แล้วเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเธออาจจะต้องดูปลายทางว่าเธอต้องการอะไร บางทีอ่ะ การเป็นเศรษฐีมันไม่ใช่จำนวนเงิน มันคือ ณ วันนั้นเธอทำอะไร เธอใช้ชีวิตแบบไหน เธออยู่กับใคร เพราะถ้าเธอคิดภาพ เงินสิบล้านบาทเข้าบัญชี จินตนาการไม่ออก จินตนาการไม่ออก ทีนี้เราต้องเป็นคนคนนั้น ซ้อมเป็นคนคนนั้น ด้วยพลังงานคนคนนั้น แล้วทำตัวให้เป็นคนคนนั้น ทีนี้มาพูดถึงความโชคดี เราจะเป็นกลายเป็นคนโชคดีตลอดเวลาได้ยังไง จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหาเราได้ตลอดเวลาได้ยังไง เราต้องเป็นความโชคดีก่อน ความโชคดีในที่นี้คือ สมมุติว่าเราอยากเป็นคนโชคดีใช่ปะ เราจงเป็นคนที่ เราจงเป็นความโชคดีให้กับผู้คน ผู้คนจะโชคดีมากเมื่อมาเจอเรา เขาจะได้อะไรจากเราไปเยอะแยะ ง่ายๆนะ สมมุติว่า เธอเข้าไปในลิฟต์แล้ว ลิฟต์กำลังจะปิด เธอเห็นคนวิ่งแบบวิ่งอย่างเร็วเลยอะ เธอกดเปิดให้เขา เธอไม่รู้เลยว่าคนนั้นอะ คนคนนั้นอะ เขาอาจจะกำลังแบบพลาดสัมภาษณ์งาน พรีเซนต์งานที่แบบมีคุณค่ากับเขามากๆ ถ้าเกิดเขาพลาดลิฟต์แค่ตัวเดียวอะ แล้วมันจะทำให้เขาพลาดโอกาส เธอคิดดูว่าเธอคือความโชคดีของเขา ที่เธอเปิดลิฟต์เพื่อให้เขาเข้า หรือแม้กระทั่งแบบ เธอขึ้นรถไฟฟ้า แล้วเธอเจอคนคนหนึ่งที่แบบ ยืนเหมือนอ่อนแอ แล้วเธอลุกให้เขานั่ง เสียสละที่นั่งให้เขาอะเธออาจจะไม่รู้เลยว่าสำหรับคนคนนั้นคือ ฉันไม่ไหวแล้ว เพราะฉันไม่สบาย แล้วฉันกำลังจะล้ม โชคดีจังเลยที่มีคนคนหนึ่งลุกให้ฉันนั่ง วันนี้ฉันเลยรู้สึกโอเคขึ้นมา เราไม่มีทางรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนโชคดีให้กับผู้คน เราจะกลายเป็นคนโชคดี เพราะเราได้ส่งคลื่นของเราอะคลื่นคลื่นที่เป็นเราอะคลื่นที่เป็นตัวเราอะให้กับจักรวาล อย่าลืมคำว่าเราได้ในสิ่งที่เราเป็น เราเป็นความเราเป็นความโชคดี เราก็จะได้ในสิ่งที่เราโชคดี เราไม่ได้ในสิ่งที่เราอยาก ฉันอยากโชคดี เราไม่ได้ในสิ่งที่เราอยาก การอยากคือการร้องขอเอ่อของหมอฟ้าเนี่ยเขาให้เขาให้ภาพที่มันชัดขึ้นคือ emotion guidance scale หรือของฉันคือ vibration เขาบอกว่าความอยากอ่ะมันคือ low vibration ความเป็นอ่ะมันคือ high vibration จักรวาล เราดึงดูดในสิ่งที่เราเป็น เราเราดึงเราดึงเราส่ง high vibration ออกไป เราจะได้ high vibration เข้ามา เราอยากมันก็ได้แค่อยาก เราดึงดูดสิ่งที่เราเป็น โลกจะเหวี่ยงเราไปสิ่งที่เราเป็นเสมอ เอ่อแม้กระทั่งในเรื่องของการ manifest อะการ manifest อะมันจะไม่ใช่แค่การหลับตาจินตนาการแล้วได้มานะ มันคือการหลับตาจินตนาการลงมือทำแล้วได้มา เพราะพอเราพอเราหลับตาเราจินตนาการ พอเราจินตนาการเราจะเห็นภาพ action plan เราชัดขึ้น แล้วเราจะลงมือทำสิ่งนั้น ลงมือทำเพื่อให้ได้มันมา แล้วความมั่นใจมันจะมาเองว่ากูได้แน่นอน กูได้แน่นอน เออ ประมาณนี้ แล้วเขาบอกว่า แล้วทำยังไงล่ะ เราถึงจะพอเราเป็นใช่ไหม พอเราเป็นเสร็จอะแล้วทำยังไงเราถึงจะรู้สึกว่าเราคู่ควรที่จะได้ความโชคดี กลับมาคำนี้เลย self love พอเรามี self love เรามี boundary เราจะมี boundary พอเรารักตัวเองอะเราจะเริ่มมีขอบเขตความชัดเจนของเราว่า อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ การวาง boundary ชัดสามารถทำได้ทั้งในชีวิตประจำวันและในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ ทีนี้การที่เราไม่มีขอบเขตอะเหมือนที่เคยเล่าอะแปลว่าเราสามารถรับอะไรก็ได้ จักรวาลก็จะส่งอะไรก็ได้เข้ามา โลกจะเหวี่ยงเราไปในที่ที่เราคู่ควรเสมอ ถ้าเราเชื่อว่าเราคู่ควร เราก็จะคู่ควร การที่เราจะเชื่อว่าเราคู่ควรได้ เราต้องรู้คุณค่าของเราเอง การที่เราจะรู้คุณค่าของเราเองได้ เราต้อง set boundary เราต้องรักตัวเอง มันก็จะวน loop กลับมาประโยคเดิมๆที่ฉันเคยเล่าในช่องฉันอะเออ ทีนี้ เขาบอกว่า boundary ของเรามันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ ลองสังเกตนะ ถ้าเราไม่โอเคอะไม่โอเคกับอะไรสักอย่างใจเรามันจะอึนๆ ใจเรามันอึนๆ นั่นแหละคือพลังงานที่ส่งออกไปกับโลกว่าใจฉันมันอึนๆ มันคือ low vibration ทั้งนั้นเลยอะแล้วเขาบอกว่าการให้ของเรา การเป็นผู้ที่โชคดีของเรา ให้ทำด้วยความรู้สึกสบาย สบาย ไม่ใช่แบบ ฉันยกตัวอย่างง่ายๆ ไม่ใช่แบบ วันนี้เธอแม่งโคตรเหนื่อยเลยอะเธอนั่งรถไฟฟ้า เธอขอบคุณมากที่เธอได้ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วมันมีที่นั่งแล้วเธอนั่งแบบเธอกำลังสบาย แล้วเธอก็เห็นแบบคนที่แบบจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แล้วเธอก็มีความรู้สึกว่าเชี่ยทำไมไม่มีใครลุกเลยวะ กูต้องลุก กูต้องลุก แล้วกูก็ลุกให้เขานั่ง แต่กูก็ไม่ happy เพราะกูเหนื่อย นี่คือไม่สบาย แต่ถ้าเธอลุกด้วยความรู้สึกแบบ appreciate ที่ได้ลุก appreciate ที่ได้ให้อะมันจะคนละเลเวลนะ มันจะเป็นคนละ high มันมันจะเป็นคนละ vibration คือและเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรที่ที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กตัวน้อย หรือเราถูกกระทำแบบไหนที่ก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกตัวเล็กตัวน้อย ให้หยุด ให้หยุดแล้วก็เอาตัวเองออกมา เอาตัวเองออกมาเอ่อแล้วค่อยๆทำให้ตัวเองเริ่มมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง กลับมารักตัวเองนั่นแหละคือ keyword แล้ว self love is a key อ่ะมันคือคำคำนี้แหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไหนก็ตามที่ที่เรามี self talk ใช่ปะหรือว่าเรามีเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อย่างเช่นแบบ เอออยากได้เงินร้อยล้าน อยากได้เงินสิบล้าน แต่วันนี้หาเงินร้อยยังยากเลยอะถ้าเธอจินตนาการภาพแบบเนี้ย มันจะมองเห็นความเป็นไปได้ค่อนข้างยาก แล้วเราใจเรามันจะไม่สบายใจเรามันจะไม่เชื่อ ให้มองเป็นเป้าเล็กๆอะวันนี้ได้เงินร้อยหนึ่งจินตนาการภาพว่าวันพรุ่งวันพรุ่งนี้จะได้เงินสองร้อยเดือนนี้จะทำเงินได้หมื่นหนึ่งคิดแบบสเกลที่มันมันใหญ่กว่าเราไปนิดนึงอะมันจะทำให้เรา motivate ขึ้นได้ง่าย แล้วมีอย่างหนึ่งนะมีอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเอ่อ ให้เธอลองสังเกตแค่นี้เลยนะ แค่นี้เลย ถ้าเธอคิดว่าเธอเป็นคนโชคดี กับถ้าเธอคิดว่าเธอคือความโชคดีของผู้คน หัวใจเห็นอะไรยิ่งใหญ่กว่ากัน ฉันสำหรับฉันนะ ส่วนตัวฉัน ฉันจะชอบคิดว่า ไม่ว่าฉันจะเหยียบย่ำไปที่ไหน ฉันขอให้ผู้คนที่เห็นฉันได้ยินเสียงฉัน ได้รับรู้การมาของฉัน มีความสุขขึ้นทันที มีความสุขขึ้นทันที ใครก็ตามที่เห็นฉัน ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทันที ขอให้ฉันคือความโชคดีของผู้คน นี่คือคำอธิษฐานของฉันนะ เวลาที่ฉันอธิษฐาน เวลาที่ฉันสวดมนต์เสร็จ ฉันจะอธิษฐานอย่างนี้เสมอ ซึ่งมันเป็นคำอธิษฐาน เพราะว่าฉันสวดมหาจักรพรรดิเนาะ แล้วก็เวลาที่ฉันไปที่ไหนอ่ะ ฉันก็จะชอบแบบ ขอให้ใครก็ตามที่ได้ยินการมาของฉัน ได้เห็นฉัน ได้พบแสงสว่างของฉัน ได้ยินชื่อฉัน อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับฉัน ขอให้เขามีความสุขทันที มันคือฉันแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉันเชื่อว่า ฉันสวดมนต์ทุกวันนี้ ใครก็ตามที่ต้องการบุญที่เขาลำบาก ฉันให้เขาได้หมดเลย อะไรเงี้ย เออ มันจะเป็นเวประมาณเนี้ย แล้วฉันก็เลยตั้งปณิธานเหมือนกันว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครผ่านมาเจอคลิปฉันนะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขามีความทุกข์ ฉันขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครเห็นฉันได้ยินเสียงฉัน รับรู้ถึงการมาของฉัน ไม่ว่าเธอจะอยู่ใน TikTok หรือเธอจะอยู่ใน YouTube ฉันขอให้เธอมีความสุขทันที ฉันขอให้ฉันเป็นความโชคดีของพวกเธอ ที่ได้เจอกัน เออ แล้วทำให้ชีวิตของพวกเธอดีขึ้น แค่นี้ฉันก็รู้สึกว่าฉันได้ให้ แล้วฉันก็จะรู้สึกว่าฉันคู่ควรกับการเป็นผู้ได้รับ พอเราวางใจแบบเนี้ย วางใจให้เราเป็นผู้ให้ที่ดี เราวางใจให้เป็นความโชคดีของผู้คน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสิ่งดีๆเข้ามา เราจะรู้สึกว่าเราคู่ควร มันจะไม่เป็นการปฏิเสธ แล้วกัน มันจะไม่เป็นการผลักไส พอเราไม่ผลักไสจักรวาลจะยิ่งส่งเข้ามาว่าเธอเป็นคนโชคดีแล้วเธอคู่ควรกับการได้รับสิ่งดีๆ มันจะมีนะคนที่แบบฉันยินดีสละอยากให้ฉันยินดีทำให้คนอื่นมีความสุขในขณะที่ฉันเป็นทุกข์ไม่เป็นไร คนมาทำความดีๆให้เราเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้เธอมีความสุขก็พอ มันมีคนแบบนั้นอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเธออยากเป็นคนที่โชคดีตลอดเวลา เธอต้องเป็นผู้ให้ที่ดี และเธอต้องเป็นผู้รับที่ดี แต่จงทำหน้าที่เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับและเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรับก็จงขอบคุณและมีความสุข มันเป็นคอนเทนต์คล้ายๆกันกับเมื่อวานแหละทุกคน แต่ว่านี่คือหลักการ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เธอสามารถมีชีวิตที่ดีได้ ขอบคุณ นอกจากที่เธอจะ affirmation แน่นอนเธอต้อง affirmation อยู่แล้วว่า I am a lucky person ฉันคือคนโชคดีตลอดเวลา ย้ำซ้ำๆกับตัวเองว่าฉันคือคนที่โชคดีตลอดเวลา และฉันคือความโชคดีของผู้คน เมื่อใครก็ตามเห็นฉัน รู้จักฉันได้ยินฉัน เขาจะโชคดีเสมอและฉันดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิต ลองใช้คำนี้ในชีวิตประจำวันดู แล้วก็ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ ขอให้ทุกคนโชคดี และเจอเรื่องราวดีๆ แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ที่กดติดตาม ขอบคุณมากสำหรับทุกคอมเมนต์ พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่ให้มา แล้วก็พวกเธอไม่รู้หรอกว่ามันมี มันมีพลัง มันมี มันมีพลังสำหรับฉันในการทำคลิปขนาดไหนนะคะบางทีฉันอาจจะท้อ บางวันฉันอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย บางวันนะมันมีบางขณะที่เรารู้สึกว่ายอดวิวมันไม่ขึ้น หรือว่าเฮ้ยทำไปก็มันจะมีประโยชน์กับผู้คนหรือเปล่าวะ การที่เธอคอมเมนต์น่ะ มันเป็นการบอกให้ฉันรู้ว่าคลิปของฉันมันมีประโยชน์กับพวกเธอ หรือว่ามันมีกำลังใจอยู่ตรงนี้ พอมันมีคอมเมนต์แบบนี้อยู่อ่ะ มันทำให้ฉันไม่ได้นั่งดูยอดวิวนะ ฉันก็จะปล่อยเป็นไปงั้นแหละ แปลว่าคลิปของฉันมันมีประโยชน์กับผู้คน เพราะฉะนั้นถ้าเธอผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วเธอรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์อ่ะ ก็ให้กำลังใจกันได้ด้วยการคอมเมนต์นะจ๊ะ เราสามารถเป็นผู้รับที่ดี และเราก็สามารถเป็นผู้ให้ที่ดี ได้ด้วยเช่นกัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ หวังว่าเสียงจะดีขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเสียงไม่ดี เม้นบอกนะ จะได้ปรับให้